สองตัวเนี่ย ก็คงไม่ตายอะนะตีกันเนี่ยตีกัน ตีกันขมักเขม้นยินดีชกกันใหญ่ ชกกันใหญ่เลย นะครับคุณตาก็ เก็บมาให้ท่านได้ดูกันธรรมชาติของเอาตายธรรมชาติของ สัตว์นะเหนื่อยเขาเหนื่อยเขาก็พักซะหน่อย เขาเหนื่อยเขาก็พักซะหน่อย พักก็ตีลุกขึ้นมาจิกกันต่ออีกตีกันต่อไป <laughs> ตีกันต่อไป นะครับธรรมชาติ ของสัตว์นะครับธรรมชาติของเด็กๆอ่ะ เขาอยู่เขาก็ต้องทะเลาะกันตีกัน พอตีกันเดี๋ยวเขาก็ไป เดี๋ยวเขาก็ไปเอานานนาน โอ้ยตายตายตายลูกเอ้ยมันจะทะเลาะอะไรกันหนักหนาน่ะฮะ ทะเลาะกันเนี่ย เอาละโอเคนะครับสวัสดีครับให้ดูเด็กทะเลาะกัน